เขาเป็นคนมี passion ในการใช้ชีวิต
ใจเราก็ไม่ไปสามารถบังคับได้ว่าผมจะร่วงไม่ร่วงอะไรเงี้ยคือมันขึ้นอยู่กับอะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้ อืมมันก็คงเป็นเหมือน เป็นเหมือนอิสระเหมือนอะไรที่มันฟรีอย่างแท้จริงไม่มีอะไรมารัดไม่มีอะไรมากดดัน
ค่อนข้างกังวลนิดนึงกับการจะมาแก้ปัญหาผมเขาอะ
หมอว่ามันเริ่มโอเคขึ้นแล้วนะ มันเริ่มฟื้นตัวแล้วนะ ถ้าหมอกำมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วดึงแค่เนี้ย มันหลุดตามมาเพียบเลย แต่อันนี้ของน้องติ๊บไม่หลุดแล้วนะ
เชื่อใจในคุณหมอนะคะแต่ก็รู้สึกว่าเออมันจะเปลี่ยนแปลงได้ไหมอะไรเงี้ย
แต่ไม่แต่จริงๆคนเราผมร่วงทุกวันอยู่แล้ว วันละร้อยเส้นเป็นปกตินะ เป็นปัญหาที่เจอค่อนข้างบ่อยนะคะสำหรับปัญหาของน้องติ๊บเนี่ย ส่วนใหญ่คนสมัยนี้จะไม่ค่อยมีความรู้ที่ถูกต้องในเรื่องของการดูแลผม สีผมก็เปลี่ยนกันทุกซีซั่นเลยอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้สาวๆสมัยนี้ต้องทำสีผมกันบ่อย แล้วก็จะเจอปัญหานี้ได้
ถ้างั้นก็เป็นความเชื่อที่ผิดที่คิดว่าการลบผมทำให้ดูแบบหน้าตึงแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ <laughs> หัวจะล้านได้ใช่ไหมคะ
หัวจะล้านได้ ปกติเนี่ยเวลาเกล้าเนี่ยรอให้ผมแห้งสนิทก่อนไหม เกล้าในขณะที่มันยังชื้นอยู่ มันก็จะทำให้เกิดความอับชื้น ซึ่งไอ้เจ้าความอับชื้นเนี่ยแหละเป็นสิ่งแวดล้อมที่เจ้าเชื้อยีสต์มันชอบ พอมันโตดีมันก็จะไปทำให้หนังศีรษะเราเนี่ยไม่แข็งแรง มันก็เหมือนดินไม่ดีอ่ะ ต้นไม้ก็ไม่อยู่ ก็คือผมมันก็ร่วง ปกติเป็นคนทานอาหารสุขภาพไหมเอ่ย
เป็นคนทานอาหารสุขภาพค่ะทานแบบออร์แกนิกอะไรเงี้ยค่ะผักอะไรเงี้ยชอบมาก
อืมอืม ทานออร์แกนิกเลยเน้นผักเนาะ โอเค อ่า หมอแนะนำว่าชอบอะโวคาโดไหม
ไม่ชอบเลยค่ะ ไม่ชอบเลยค่ะ
<laughs> น้ำมันมะกอกล่ะ
มันมะกอกก็ยังกินเวลากินกับสลัดนะคะ
อ่า อ่า โอเค คือที่ถามเนี่ยเพราะว่าพวกนี้มันจะมีไขมันที่ดีนะ ที่คือเรียกว่าพวกกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวนะ ซึ่งตรงนี้มันก็ดีกับสุขภาพของเรา แล้วก็ดีกับสุขภาพของผมด้วยนะคะ แล้วก็ชอบทานถั่วไหม
เออนิดหน่อยอะค่ะ
นิดหน่อยนะ โอเค คือถั่วนะ ไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์ วอลนัท นะคะ พวกนี้ มันจะมีพวกแร่ธาตุหลายอย่าง ซึ่งจำเป็นกับผม
สิ่งจุดเล็กๆที่เรามองข้ามแต่จุดเล็กๆเนี่ยแหละมันทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจขณะนี้ในขณะที่ผมเสียแล้วก็ต้องมัดผมอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าผมเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่า
ก็ไม่เป็นไรก็คิดว่ามาหาหมอก็น่าจะช่วยอะไรได้แหละ แล้วก็ อย่าไปคิดมากเลยถึงถ้าช่วยอะไรได้ไม่มากก็มัดผมเหมือนเดิมสามีก็รัก